Buddham saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน มาพบกับผมในช่วง บ่ายๆนะครับ ผมก็จะได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม ประเภทมีดหมอประเภทงาแกะเนี่ยมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับว่า มีธรรมชาติเป็นลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ เนี่ย พี่น้อง อย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ บางทีเนี่ยผมทำวิดีโอทุกวันทุกวันเนี่ยเวลาผมอัปโหลดวิดีโอขึ้นช่อง YouTube เนี่ยนะครับทาง YouTube จะได้เตือนไปว่ามีวิดีโอใหม่ออกมาแล้วนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอในแต่ละวันแต่ละวันนะครับ หรือพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ ให้ไปดูที่หน้าปกวิดีโอนะครับผมแปะเบอร์โทรแปะเบอร์ไลน์ไว้เรียบร้อยนะครับท่านไม่ต้องไปกังวลว่าจดไม่ทันนะครับไปดูที่หน้าปกวิดีโอผมแปะเบอร์โทรแปะ เบอร์ไลน์ไว้เรียบร้อยนะครับ วันนี้จะได้นำเอา วัตถุมงคลที่เป็นประเภท มีดหมอมีดมีดหมอและพระงาแกะมาให้ท่านได้ชมนะเดี๋ยวเรามาชมพวก พระงาแกะก่อนดีกว่านะครับ สิงห์งาแกะไม่ใช่พระงาแกะนะสิงห์งาแกะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมที่มีชื่อเสียงมากมายนะครับสิงห์บางสิงห์บางสินสิงห์บางตัวนะครับ มีราคาหลักแสนมีราคาหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ เช่ากันแพงมาก นะถือว่าถ้าเป็นพวกสิงห์งาแกะนี่ต้องหลวงพ่อเดิมเลยนะหลวงพ่อเดิมนะครับ เนี่ยท่านก็สร้างไว้มีความเข้มขลังเป็นอย่างยิ่งนะเป็นที่ปรารถนาเป็นที่แสวงหาของ บรรดาลูกศิษย์ลูกหามากมายเลยทีเดียวนะครับผมจะได้นำเอาพวกสิงห์และก็พวกมีดหมอเนี่ยมาให้กับพี่น้องได้ชมด้วยนะครับเป็นมีดหมอแบบด้ามไม้ฝักไม้นะ มาดูเรื่อง สิงห์งาแกะในกรอบ ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ก่อนนะครับ พวกสิงห์พวกนี้ผมได้มาจาก ตระกูลที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมโดยตรงนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มาจากสนามพระนะดังนั้น สิงห์ชุดนี้จึงเป็นสิงห์ที่ถูกเก็บมานานมากตั้งแต่สมัยท่าน เจ้าของตัวจริงที่ท่านเสียไปแล้วประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วปัจจุบันนี้ก็ตกมาอยู่ที่รุ่นลูกของท่านที่อายุเก้าสิบกว่าแล้วนะครับ เนี่ยสิงห์พวกนี้นะครับพวกงาแกะนี่ส่วนมากผมก็จะจับมาจากชาวบ้านที่มีที่มาที่ไปชัดเจนนะ จากชาวหนองโพจากทางพยุหะจากตาคลีเนี่ยนะครับ นี่ สิงห์แบบนี้ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ นี่เห็นไหมครับ เสน่ห์ลึกเรามองเราเราก็เห็นว่าเป็นเป็นสิงห์ที่มีเสน่ห์เลยทีเดียวนะครับเห็นไหมนี่ งานะครับงานี่ ดูให้เป็นงาก่อนนะครับ ระหว่างงากับเลซินเนี่ยอย่าไปพลาดนะครับพวกเลซินพวกงาพวกกระดูกพวกอะไรพวกนี้อย่าไปพลาดนะครับ ให้ดูธรรมชาติของงาให้ให้เป็นก่อน ดูสภาพเก็บหิ่งๆเลยนะครับ เนี่ยสภาพเนี่ยเขาเก็บหิ่งๆจริงๆ มีฝุ่นมีอะไรเต็มไปหมดนะครับ สิงในกรอบ อย่างนี้ก็เรียกว่าสิงในกรอบกระจกสี่เหลี่ยมนี่นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราพิจารณางาพวกนี้พิจารณาที่ความแห้งนะครับเนื่องจากว่าวัตถุมงคลบางชิ้นนี่ไม่ได้ถูกใช้ไม่ได้ถูกจับเลยนะ ถูกวางนะฮะการถูกวางเนี่ย เราจะไปดูแบบสิงช้ำๆที่ถูกใช้มามันมันมันไม่ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับความเก่าของสิงพวกนี้เนี่ย ดูสิครับ เนี่ยดูนะ นะครับ ดูศิลปะ นะดูศิลปะเป็นช่างของ เป็นช่างที่เป็นศิลปะของวัดหนองโพนะนะครับ เนี่ย กรรมวิธี จะต้องไม่ใช่เครื่องกรอเครื่องเจียนะครับจะต้อง อถูกแกะถูกอะไรมาจากของมีคมนะครับเพราะฉะนั้นการมีเหลี่ยมมีมุมเนี่ย การเป็นเหลี่ยมการเป็นเหลี่ยมในร่องการเป็นเหลี่ยม เนี่ยการเป็นเหลี่ยมในลักษณะนี้เกิดจากเครื่องมือ ที่มีความคมนะครับที่เขาแกะด้วยมือล้วนๆนะครับ ไม่ใช่กรอนะไม่ใช่เครื่องกรอนะครับ เครื่องกรอเครื่องเจียนี่เกิดขึ้นในยุคปีพศสองพันห้าร้อยขึ้นมานี่นะครับ เนี่ยเวลาเราพิจารณาพวกนี้เราก็ต้องพิจารณากรรมวิธีด้วยพิจารณาศิลปะด้วยพิจารณาธรรมชาติความเก่าความแห้งด้วยนะครับ และที่ไปที่มาสำหรับสิงห์เนี่ยผมจะเน้นที่ไปที่มาด้วยนะ พวกงาแกะเนี่ยผมจะเน้นที่ไปที่มาด้วยนะครับ อืม สวยเลยนะครับ สิงห์แบบนี้ สิงห์แบบนี้บางทีเล่นกันนี่แตะแตะแสนเลยนะ นะ แตะแตะแสนเลยนะครับ ราคาสูงมากนะครับ พวกสิงห์เนี่ยนะ แต่อย่างพวกเรานี่สะสมเราก็ไม่ถึงหรอก <laughs> เราสะสมแบบบ้านๆนะ นะ เราได้มาจากชาวบ้านเนี่ย ดูธรรมชาติเขาเก่า มีเสน่ห์มากนะครับ สิงห์สามขวัญอยู่ในกรอบกระจกนะครับ ให้ดูง่าย สิงห์นี่ก็ทางมหาอำนาจนะ เหมาะสำหรับ นักปกครองหัวหน้าองค์กรเนี่ยนักปกครองหัวหน้าองค์กรอะไรต่างๆเนี่ยผู้นำนะครับ ผู้นำ สิงห์นี่หมายถึงมหาอำนาจ ใคร ใครมีไว้ ทำให้ผู้อื่นเกรงขามเกรงขามเหมือนกับเราเจอเสือเราเจอสิงห์พวกนั้นเราจะเกิดความรู้สึกว่า รู้รู้สึกว่าเกิดมันมีอำนาจอยู่ในตัวนะ และสิงห์นี่เป็นสัญลักษณ์ของ ของสัตว์ที่เป็นผู้ชนะนะครับ เป็นผู้ชนะ ชนะทุกสัตว์อยู่ในป่า เขาจึงเอาเคล็ดอันเนี้ยเอามาใส่ในสิงห์แล้วก็ถือว่า พวกความเข้มขลังก็จะเด่น ความศักดิ์สิทธิ์ก็จะเด่นไปทาง เป็นผู้ชนะมหาอำนาจเป็นผู้ชนะ ชนะคดีความชนะศัตรูหมู่มารชนะอุปสรรคขัดขวางอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นี่เลยนะสิงห์หลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ นะครับ สวยนะ เห็นไหมครับ เวลาเราซูมดูใกล้ๆนี่สวยเลยชัดเจนทั้งกรรมวิธีถูกต้องนะครับ ศิลปะถูกต้องธรรมชาติเก่านะที่ไปที่มาชัดเจนแบบนี้เนี่ย เนี่ยดูง่ายๆอย่างนี้แห้งๆแบบนี้เลยนะครับ นี่แห้งๆแบบนี้ อันนี้หนึ่งตัวนะ มาดูสิงห์อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็งาเป็นงาที่สวยนะ สิงห์สามขวัญนะครับ นี่งา อันนี้มีจานยันไว้ด้วยนะ จานยัน <coughs> อาจจะจานยันคำว่ามะอาอุหรือเปล่านะมะอาอุบ้าง นะมะ อาอุนะครับ ฉ่ำเลยนะครับ สิงห์ตัวนี้มีความฉ่ำเลยนะ ไม่ได้ถูกใช้นะครับ ไม่ได้ถูกใช้ แต่เนื่องจากว่าเป็นงาเก่า เวลาสัมผัสเนี่ย เวลาเราสัมผัสเนี่ยมันจะโดนเหงื่อโดนใคร แล้วก็ <coughs> มีความฉ่ำ นะ มีความฉ่ำเป็น สีนมข้นเลยนะครับ สวยนะครับ ตัว ตัวนี้เป็นสิงห์ขนาดสวยๆเลยนะ นี่กรรมวิธีถูกต้องนะครับ วิดีโอจะไม่ได้ยาวนะครับท่านสังเกตดู ท่านสังเกตดูพวก วิธีการแกะนะครับ เนี่ยคมของเครื่องมือนะ มีเหลี่ยมมีคมนะครับ เป็นสิงตัวที่สวยเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยว ขอเอา หนังสือออกหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมมีดเดี๋ยวจะให้ชมมีด มีดเล่มนี้ผมได้มาจาก ชาวบ้านหนองโพนะชาวบ้านหนองโพที่อยู่ใกล้ๆวัดนะครับ ขนาดเก้านิ้ว ขนาดเก้านิ้ว เป็นมีดด้ามไม้ ดูธรรมชาติเขาเนี่ยดูทองเหลืองเนี่ยนะฮะเวลาเราดูดูธรรมชาติจากโลหะนะครับ เห็นไหมครับธรรมชาติจากโลหะเนี่ยเก่าลึกเลยนะครับพวกทองเหลืองเนี่ย นี่นะครับอันนี้กรรมวิธีการตีพับแบบโบราณ นี่โลหะ ไม้แห้งนะครับ ความเก่าเนี่ยไม้แห้งมีดไม่ค่อยได้ถูกใช้ มีดถูกเก็บนะครับ อันนี้หวายเก่า หวายเก่ามากเห็นไหมครับหวายโบราณเลยมีดเล่มนี้ประมาณเก้าสิบกว่าปีเกือบเกือบร้อยปีเลยนะครับ นี่ คราบไคลหนาคราบไคลที่เกาะอยู่บนทองเหลืองนี่นะครับ หนาเลยเราดูพวกภายนอกนี่เราก็รู้ว่าเก่าแล้วนะ นะดูภายนอกนี่เราก็รู้เก่าแล้วพี่น้องเอ่อที่เข้ามาชมใหม่ๆเนี่ยท่านต้องเป็นนักสังเกตเป็นนักสังเกตธรรมชาติที่ปรากฏขึ้นกับเหล็กเพราะมีดเล่มนี้มีอายุเกือบร้อยปีเมื่อมีอายุเกือบร้อยปีเนี่ยทุกอย่างมันจะต้องเก่าเกือบร้อยปีทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ที่มันแห้งนะครับวิธีการที่จะดูไม้เก่าให้เข้าใจเนี่ย ท่านก็ต้องไปหาวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องใช้ไม้สอยที่เป็นไม้เก่าๆนะ เอามาดูว่าไม้เก่าเป็นอย่างไรมันแห้งมันแห้งไปมีธรรมชาติเป็นอย่างไรนะครับเวลามันจะผุผิวมันเป็นลักษณะอย่างไรท่านต้องท่านต้องสังเกตนะครับ พวกโลหะพวกนี้เหมือนกันท่านต้องไปหาพวกทองเหลืองเก่าเงินเก่าหน้าเก่าทองแดงเก่าเก่าเหล็กดำเก่าเก่าเนี่ยเอามาดูลักษณะความเป็นร้อยปีของเขาเนี่ยอะไรเกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้นกับทองเหลืองร้อยปีอะไรเกิดขึ้นกับทองเหลืองอะไรเกิดขึ้นกับทองแดงร้อยปีอะไรเกิดขึ้นกับเหล็กดำร้อยปีอะไรเกิดขึ้นกับอลูมิเนียมร้อยปี อะไรอะไรเกิดขึ้นกับหวายร้อยปีไม้ร้อยปีเนี่ย มันจะเป็นธรรมชาติ ให้เราเห็นเลยนะครับ ถ้าเรามีของพวกนี้อยู่ถ้าเรามีพวกโลหะเก่าๆนี้อยู่เนี่ยมันจะ มันจะสอนเราได้ดีมากนะครับโดยเฉพาะพวกหวายเก่าๆเนี่ยนะครับหวายเก่ามีลักษณะเป็นอย่างไรท่านท่านต้องดูนะว่ามันผ่านอายุมาเกือบเกือบร้อยปีเนี่ย เป็นลักษณะอย่างไรไม้มีไม้ที่ไม่ได้ถูกใช้แต่มันมีอายุเกือบร้อยปีนี่เป็นอย่างไรเนี่ยดูนะครับ เดี๋ยวผมขอนี่ โน่นนะเห็นไหมครับ ดูคราบไคลใน ในในฝักเนี่ยเรารู้เลยว่ามีดเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ได้ถูกถอดมานานมากนะไม่ได้ถูกถอดมานานมากนะครับ ดูเห็นไหมครับความเก่าในเก่านอกเก่าในเนี่ยดูดูอย่างเงี้ยคือธรรมชาติมันจะไม่โกหกเราเลยนะ ธรรมชาติจะไม่โกหกเรา ดูพวกโลหะพวกนี้เหมือนกันนะโลหะพวกนี้ก็ต้องเป็นโลหะ เกือบเกือบร้อยปีเหมือนกันนะครับเพราะมันมาคู่กับมีด ตรงนี้ต้องพิจารณาให้ดีด้วยนะครับ นะบริเวณนี้ต้องพิจารณาให้ดีรอยตัดเนี่ยมันจะต้องเป็นรอยตัดเกือบร้อยปีเหมือนกันข้างบริเวณนี้จะต้องเป็นร้อยปีเหล็กร้อยปีนะครับ เพราะฉะนั้นของร้อยปีเนี่ยจะไม่มีแสงแวววาวนะ นะ คราบไคลที่เกิดบริเวณนี้มันจะมันจะเกิดตรงบริเวณที่ถูกตัดมาด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ โลหะที่เป็นโลหะร้อยปีเนี่ยเกือบเกือบร้อยปีเนี่ย แล้ว ท่านดู ธรรมชาติของเหล็กเก่า ธรรมชาติของเหล็กเก่าเนี่ย เนี่ยท่านดูพวกสนิมขุมพวกนี้นะฮะ สนิมขุมมันปรากฏมันกินบริเวณนี้มันกินบริเวณนี้ กินบริเวณนี้ เราสังเกตว่าพวกสนิมขุมนี้มันจะแห้ง ใบโลหะ ใบใบโลหะนี้จะแห้งสนิทนะครับใบโลหะนี้จะแห้งสนิท นี่ นี่ไหมครับดูง่าย เนี่ยคราบไคลเห็นไหมครับ คราบไคลที่ปรากฏอยู่บริเวณนี้ บริเวณนี้กับบริเวณนี้ มันเป็นคราบไคลเดียวกันสีเดียวกันสนิมเดียวกัน มันก็จึงเป็นมีดชุดเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับเราเป็นผู้สังเกต มีดเล่มนี้ผมไม่เคยทำให้ท่านได้ชมวิดีโอนะครับอันนี้เป็น เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับมีดเล่มนี้ ท่านก็ดูว่าภายในร่องสิ่วเนี่ยภายในร่องตอกเนี่ยมันจะมีความเก่าเหมือนเหมือนกับบริเวณนี้เลย มันจะมีคราบไคลเหมือนกันแสดงว่า มันเป็นคราบไคลเดิมๆนะครับเป็นคราบไคลเดิมๆดูพวกสนิมขุมนะครับสนิมแห้งๆการตอกร่องเลือดเนี่ยนะครับ การตอกร่องเลือด กระดูกงูเนี่ยตอก เป็นเสี้ยนตอกเกินในลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่า เป็นงาน handmade นะครับมีดหลวงพ่อเดิมจะต้องเป็นงาน handmade ไม่ใช่มีดหล่อไม่ใช่มีดปั๊มนะครับ เนี่ยเราดูลักษณะอย่างนี้เราเราก็รู้แล้วเพราะว่ามัน มันไม่ขัดแย้งกับกับด้ามและฝักนะครับ มันไม่ขัดแย้งกันมันมันเก่านะมันเก่าลึก นะมันเก่าลึกเนี่ยตรงร่องสนิมนี่ก็ถูกสนิมกินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ก็คือพวกเนี่ยหวายเก่าไม้เก่าคราบไคลที่ ปรากฏอยู่บนแหมที่เป็นทองเหลืองเนี่ยเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันก็มาเข้ากับพวกธรรมชาติที่ปรากฏอยู่บนใบมีดธรรมชาติที่ปรากฏอยู่ตามร่องรอยตอกอะไรพวกนี้ มันก็เข้ากันหมดนะฮะมันจึงถือว่า ลงตัวลงตัวนะครับลงตัวความเก่าลงตัว ธรรมชาติลงตัวนอกในแม้กระทั่งใบมีดและก็ศิลปะของช่าง เป็นศิลปะของช่างฉิมในยุคต้นๆนะช่างฉิมในยุคต้นๆเนี่ยร่องเลือดเขาจะมีการตอกเป็นหัวลูกศรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ช่างฉิมในยุคต้นนะครับประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะฮะ ก็เกือบเกือบร้อยปีแล้วนะครับ มีดมีความยาวประมาณเก้านิ้วนะครับถือว่าเป็นมีดขนาดพกพา ด้ามไม้พยุงฝักไม้พยุง เป็น ชื่อมงคลนะครับชื่อเป็นมงคล เป็น เป็นไม้ทนสิทธิ์นะมีความศักดิ์สิทธิ์ นี่เห็นไหมครับดูง่ายนะครับมีดขนาดพกพาเก้านิ้ว มีดด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยน่าใช้มากน่าใช้น่าศึกษาน่าสะสมนะครับ แต่น่าเสียดายที่ นักสะสมรุ่นใหม่เนี่ย พยายามจะดิ้นไป พวกด้ามงาฝักงานู่นซึ่งมันมีราคาหลักแสนนะนะมีราคาหลักแสนหลักหลายๆแสนแล้วเราก็วิ่งไปที่นู่น เราพยายามจะสะสมตรงนู้นนะแล้วก็ไอ้ของเก๊ของปลอมของอะไรพวกนั้นมันก็ระบาดเยอะและท้ายที่สุดความเสียหายก็เกิดขึ้นตรงนู้นนะครับแต่ถ้าเราต้องการใช้พุทธคุณเนี่ยผมอยากให้เริ่มต้นจากมีดอย่างนี้ดูง่ายสบายตาดูง่ายไหมล่ะท่านลองดูเดียวดูง่ายไหมเนี่ยเออเนี่ยดูง่ายไหมครับ เนี่ยดูง่ายไหมพวกโลหะพวกอะไรพวกนี้ดูง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องความศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นมีดที่ช่างเออเป็นมีดที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อเดิมนะมีดอย่างนี้นะครับ เป็นมีดที่สร้างชื่อเสียงและเป็นมีดที่ถูกใช้มากที่สุดด้วยสำหรับชาวบ้านเขาจะใช้มีดแบบนี้แหละมากที่สุดนะครับมีดด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยใช้มากที่สุดมากกว่าด้ามงาฝักงานะครับ เพราะว่าชาวบ้านเขาสามารถจับถึงเอื้อมถึงก็คือมีดแบบนี้แหละครับดังนั้นชาวบ้านเขาจึงใช้จริงนะครับเน้นความคงทนนะเน้นความคงทนเน้นใช้งานจริงๆมีดแบบนี้จึงเน้นใช้งาน ไม่เปราะไม่แตกง่ายไม่เหมือนด้ามงานะครับด้ามงานี่ก็แทกแรงๆก็แตกก็ชำรุดแต่มีดอย่างนี้ใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยใช้งานได้จริงมีความบึกบึนอยู่ในตัวเป็นมีดใช้งาน นะครับ เอ่อเรื่อง พุทธคุณนะครับก็ป้องกันเรื่อง สัตว์ร้ายต่างๆนะครับ คุณไสยมนต์ดำพูดผีปีศาจนะครับ แก้เรื่อง แก้เรื่องการถูกกระทำย่ำยีไม่ว่าจะคุณไสยมนต์ดำอะไรก็แล้วแต่นะครับโดนมาแล้วใช้อธิษฐานทำน้ำมนต์ได้นะครับอธิษฐานทำน้ำมนต์ถอนของได้หมดนะครับ นี่แม้กระทั่งเป็นเรื่องด้านเมตตามหานิยมสำหรับค้าขายติดต่อพูดคุยเนี่ย มีดมีครบนะครับ มีเรื่อง อ่า ความเข้มขังทางด้านเมตตามหานิยมสูงนะครับ เนี่ยค้าขายก็ดีนะครับ เป็นสิริมงคลกับคนในครอบครัวและกับเจ้าของตัวผู้พกพาผู้บูชาด้วยนะมีดอย่างนี้นะครับ หาธรรมชาติแบบนี้ไม่ได้หาเจอได้ง่ายๆนะครับ มีดแบบนี้ผมได้มาใกล้ๆวัดหนองโพเองนะครับเป็นของชาวบ้านหนองโพเลยเนี่ยเห็นไหมครับนี่อย่างนี้นะครับ เป็นของชาวบ้านหนองโพเลยนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่า ผมจะได้ทำภารกิจต่างๆอีกนะครับก็ประมาณนี้แหละ นะครับ โอเคครับพี่น้องที่ อยากจะพูดคุยกับผมนะครับมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ หรือ ใครพี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำ ออกมาเป็นประจำประจำนะครับตรงนี้วันนี้ก็ขอยุติไว้ประมาณนี้นะประมาณยี่สิบนาทีนะครับประมาณนี้แล้วก็พบกับผมวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।